ตอนนี้พวกเราก็มาถึงชายหาดสวนสนแล้วนะครับ
ไปเลย
เร็วๆผมก็เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยได้เวลาไปทะเล
ลักกี้ไปไหน ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ อู้เว้ย
นี่ก็สาเหตุครับว่าเรามาที่นี่ทำไม เราร่วมโครงการเปิดโลกสถาน
โลกทัศน์
โลกทัศน์ ผม ชม
ไอ้ทีนี้โครงการอะไร
เนี่ยมันไม่มีหัว
โครงการอะไร
รวม โครงการเปิดโลกสทัศน์ ชมทะเลสวนสน
อ้าวงั้นอดว่ายน้ำไปดิ เขาให้ชมอย่างเดียวไง
เออ เออ
ใช่ไหม ว่าเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดลงน้ำแก้เลยเขาให้ชมทะเล แมว <laughs> เดี๋ยวสปอนสปอนเซอร์ครับผู้ใหญ่ใจดีเรามากมายเลยผู้ใหญ่ใจดีมากมายเลย จัดโดยอะไรไฟอะไรไฟฟออะไร
Five for all
เอ อเก่งมาก
แต่ก็ยังไม่ได้เล่นอยู่ดี ปูเยอะมากเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งให้เสื้อเปียกนะเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน นี่คือเอ่ออาหารกลางวันครับนี่อาหารกลางวัน อุ้ย วันนี้จะดำน้ำไหมวันนี้ดำน้ำไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้เตรียมชุดมาใช่ไหม
ไม่เดา <laughs> วันนี้นั่งเฉยๆเลยค่ะ
นึกว่าจะดำน้ำ
<laughs>
ให้พ่อดำแทน
นี่ไงแฟรงกี้เตรียมชุดมาแล้ว
แต่เขาบอกชมนะ
อะไรนะ
แต่ว่าเขาบอกชมนะ
อ๋อเขาบอกให้ชมทะเลห้ามลง
อ๋อ
ลงได้
แต่ชุดจัดเต็มเลยนะ
จะเต็มจริงพร้อมลงแล้ว แต่ก็ต้องมานั่งรอคนกินข้าวอีก
อ่าเราตรงพร้อมๆกัน อ้าวพี่เสือ โครงการอะไร โครงการอะไร
โครงร่วมโครงการเปิด โลกทัศน์ครับ
เอ อชมอะไร
ชมทะเล สวน อะไรนะ สวนสนครับ
อ่าถูกไหมใช่ไหม เขาให้ชมอย่างเดียวชมอย่างเดียวก็ห้ามลงสิ
ใช่ครับห้ามลงครับเพราะต้อง
ชมอย่างเดียว
ชมอย่างเดียวก็ถ่ายรูปแล้วก็บรรยากาศครับ
ลงได้
ถ่ายรูปแล้วก็บรรยากาศ
<laughs> ลงได้ลง
ชมวิว
ลงทะเลได้
ลงทะเลได้
ลงได้
ได้ครับแต่ว่าให้ ให้ให้ให้น้องๆที่มีเด็กอายุต่ำกว่าลงได้ครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค
นะใช่ไหม ใช่เปล่า
หุยแฟรงกี้มีแฟรงกี้ด้วย <laughs>
วิ่งหนีอยู่เนี่ย กลัวมัดคอด
กลัวกลัวอะไรครับกลัวอะไร
กลัวอะไรคะกลัวอะไรแพรกลัวอะไร
กลัว
กลัวมาคอด
ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนตัวคนตัวไหน
กลัวไหม
กลัวไหนกลัวตัวไหนกลัวตัวไหนกลัวสีอะไร
ตัวไหนตัวไหน ตัวไหนสีอะไรสีแดงทำไมทำไมอ่ะ
เขาเรียกไอ้มดแดง
มดแดง
เออมดแดง
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว
อ่าไม่กลัวแล้วจะรีบไปไหนล่ะ ฮะตกลงกลัวหรือไม่กลัว
กลัวไหมคะ
ไม่กลัว
อ่าไม่กลัวอยู่อยู่ทางนี้เลยไม่ต้องไปไหน
เอ้าโกหก
<laughs> อยู่นี่เลย
เก่ง
โดนโกหกทั้งนั้น
เคยเคยมาทะเลไหมครับ
เคยมาไหมสวนสนเคยมาไหม
เคยมาทะเลไหมเคยมาไหมเนี่ย
เคยมาไทย
เคยไหม
เคยค่ะ
อ๋อเคยเคยเคยพาไปใช่ไหมฮะ
เคยที่สวนสนเคยมาค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เซอร์ต่างๆของเราพร้อมกับของรางวัลของขวัญมากมายนะครับ ถ้าอยู่ไกลมาไม่ถึงมาไม่ทันไม่ได้ว่า แต่ถ้าอยากเข้ามาใกล้อยู่ข้างหน้าได้ดีครับอ่าขยับเสื่อมาตรงนี้ ตรงนี้มีส้มตำนะครับ ส้มตำเอาครกมาเองด้วย จากอะไรไม่รู้จากจากมูลนิธิไหนจากโรงเรียนไหนครับ ส้มตำนี่เอาครกมาเองด้วยยินดีนะครับอ่าเก้าอี้ตัวละยี่สิบบาทออกตังเองได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกก็มีเสื่อ ยี่สิบบาท แท็กอัน อ่าใครที่ลงใครลง Facebook แท็ก Fight for All เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบให้ อาจจะได้รางวัลเดี๋ยวก็จะสุ่มตามตามหมายเลขนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่สวนสนปฏิวัติของเรานะครับ ก็วันนี้มาพักผ่อนโดยมูลนิธิมูลนิธิ Fight for All นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเป็นไงครับ ผมว่า ถามว่าอิ่มไหมคงไม่ต้องถามนะเออ ผมยังนั่งอิ่มอยู่เลย แต่ไม่เป็นไรครับนั่งคอยไปก่อนชมบรรยากาศชมภาพ น้ำไม่ตามจำนวนกล่องข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นรับข้าวสองกล่องก็น้ำสองขวดนะครับ อย่าลืมนะครับ ขยะเราจะมีถุงดำไว้ให้ตามใต้ต้นไม้นะครับ กินเสร็จแล้วขยะแล้วก็กล่องขวดน้ำใส่ถุงดำด้วยนะครับ เราจะเราเราจะช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ อาโบกมือบ๊ายบาย
อ่าคนนี้เขาไม่มีคูปองนี่ขึ้นรถตู้ตามรถไฟค่ะ ยังไม่มีคูปองให้ก่อน จานเอาคูปองให้น้องด้วยสองใบจาน จานคูปองสองคนนี้ยังไม่ได้ที่รถไฟอ่ะ ที่ขึ้นรถตู้ตามรถไฟอ่ะ เอา
พี่ครับ
เออน่าจะไม่สะดวกเพราะเราไม่กระย่องกระแย่ง ไม่ได้รองเท้าแตะมาด้วยเสียดายไม่งั้นจะช่วยเดินอยู่
เอาไหมเอารองเท้าแตะไหม
ไม่ไม่ไม่
รองเท้าแตะมามึงโอนตังมาให้กูเลยทั้งนั้น
เดี๋ยวให้โอนเท่าไหร่ว่าไป เดี๋ยวโอนให้แป๊บนึง
พี่เมย์
ใส่แมสไหมนะมิ้ง
ไปเปลี่ยนชุดใช่ไหมอ่า เปลี่ยนชุดลงเลย
ไปซื้อของครับ
ซื้อของ
เดินดูของก่อนครับ
โอเคโอเคโอเค
เดิน น้องพี่ก้องก็มาเดินได้
สกิดตุ้นหน่อย
แมทแมทธิวแมทธิวถ่ายตามแถวอย่างนี้ด้วยลูก
บอยช่วยถ่ายรูป
เนี่ยถ่ายอย่างเงี้ยที่เขายืนรอ บัตรไว้จับรางวัลนะคะเอามาแลกข้าวด้วย
คูปองเอามาแลกข้าวและเก็บคูปองไว้เดี๋ยวจับฉลากของขวัญรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ บ้านพร้อมรถยนต์และที่ดิน ที่หัวหินนี่แหละครับไอ้ที่ที่สวนสนนี่แหละ
อ้าวหิวเหรอ
นะคะ
ต้องเต้นด้วยต้องรอต้องเต้นไปด้วย
ต่อเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรับข้าวเสร็จขอสามหนุ่มนะเสือโก้พบมาเจอพี่ครับ
อายอายอาย
อายอายป่ะชื่ออะไรครับ
ชื่ออายค่ะ
ชื่ออายเหรอครับอ๋อชื่ออาย
พูดไม่ได้เลย
ไปไหมยังห้องน้ำยังเลย อันจนนี้นี่แล้วอยู่ที่ไหน ไม่รู้ห้องน้ำ
สวัสดีครับเลยสวัสดีครับเลย เคยเคยมาทะเลไหมครับ
คือแล้ว
เคยแล้วเหรอเออชอบทะเลไหม
ค่ะ
อ๋อดูทะเลอยู่นู่น
ค่ะผม นี่ไม่ใช่ทะเลนี้เราไม่เรียกว่าทะเลเราเรียกว่าดิน
อ่าทะเลอยู่นู่นทะเลอยู่นู่นเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงไงเดี๋ยวเราลงพร้อมๆกัน นะครับนี่คือทั้งหมดหลายชีวิตนะครับที่มาในวันนี้ Five for all ครับ Five for all
พี่ครับเขาสั่งอาหารตรงไหนครับ
อ่ะฮะ
พี่ครับ
อาหารจากตรงนู้นจากตรงนู้น จากตรงนู้น นี่มาจากไหนครับมาจากไหนกลุ่มไหน มาจากมาจากไหน มาจากไหน กลุ่มไหนกลุ่มไหน
มา จะจะว่ามามากลุ่มไหนวะมา
ของ
มา
กันเองอ่ะ
Five for All อะครับ
ไฟฟอใช่ไหมอ่าดีมากดีมาก
ครับ
มามาบ่อยไหม
เพิ่งผมเพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งแรกแล้วทะเลเคยไปบ่อยไหม
ก็บ่อยอยู่ครับ
ไปบ่อยอยู่ใช่ไหม ทะเลมันเค็มไหม เคยกินยัง
เค็ม
มันจืดค่ะ
ฮะทะเลจืด <laughs> ทะเลจืด เดี๋ยววันนี้รู้ทะเลจืดหรือเค็ม
ยินดีด้วยคนเป็นโควิด
ให้ให้เพื่อนกินน้ำทะเลเลยนะเพื่อได้รู้ว่าทะเลจืดหรือเค็มนะ <laughs> เคยพามาทะเลไหมครับ
คะ
เคยพาไปทะเลไหม
ยังค่ะ
นี่ครั้งแรกเลยฮะ
ก็ก็ไม่ครั้งแรกค่ะ น่าจะเป็นครั้งที่สอง
เอาครั้งที่สอง
ใช่
ชอบทะเลไหมครับ
สวัสดีค่ะด้วย
ไออา
ชอบทะเลไหมครับ ชอบทะเลไหมอืมเขาเขาลงได้ใช่ไหมหรือเราต้องไปด้วย
ได้นะ
เราต้องไปด้วย
เดี๋ยววันนี้วันนี้จะลงไหม หรือว่า <laughs> แล้วแต่เขา
ดูดูยายก่อน <laughs> เขาได้อยากลงเดี๋ยวเดี๋ยวดูยายก่อนว่ายายจะจะอยากลงไหม
แล้วแต่เขา อยากลงทะเลไหมครับ
ญาติ
อ้า เอาแล้วยายต้องลงแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อ่ากลุ่มนี้มาจากไหนกลุ่มนี้มาจากไหน
บ้านมหาเมฆครับ
บ้านมหาเมฆเคยมาทะเลไหม
เคยครับเคย
เคยไปทะเลไหม
แต่แต่นานแล้ว
แต่นานแล้วเหรออ่าวันนี้
ใช่ น่าจะสามปี
ครั้งที่แล้ววันนี้เป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สามหรือครั้งที่ห้า
น่าจะสามครับ
ครั้งที่สามใช่ไหมทะเลเค็มไหม
ใช่ ฮะเค็มไหม
กินไหม
เคยเคยอยู่ครับ สำลัก
<laughs>
กล้องโอเคเว้ย
อ่าอันนี้มาจากมาจากไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ
มาจากกรุงเทพนะคะ
กรุงเทพใช่ไหมครับอ่า
กรุงเทพทั้งนั้นเลยนะคะ มากับมูลนิธิ
<laughs>
Fight for All นะคะ
ครับผมมาไปไปไปร่วมงานกันบ่อยหรือยัง
บ่อยค่ะ นี่มาครั้งที่สองแล้วค่ะมาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
ดีมากครั้งที่สองใช่ไหมครับ
มากับคุณเปิ้ลค่ะ
อืม แล้วกี่ครั้งก็มาใช่ไหม
มาค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ